ไก่งวงกลัวหนูตีแล้ว ไก่งวง
<laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้วเออเข้าป่าแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วเออพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เออ มันไปแล้ว เออ อู้ มันร้องเฉยๆลูก มันไปแล้ว
ไม้ไปดี
เออไม้ไปตีแล้ว ปีไปตีแล้วยัง
ไม่ดี
ฮะ ยังไม่ตีเลยเหรอ
เอ้ยดีดีกัน
เออเอาโยนหินโยนนะโยนนะ อัพหนึ่งสองโอ้ มาโยนตรงนี้ล่ะ เอาถือก้อนหินมา
ทำไม
หืม ไม้เหรอ นี่นี่นี่ไม้นี่เอาไม้นี่ เออเอาโยน เออเอาไล่ไล่ไล่ เอาไก่งวงไล่หนึ่งสอง อึ๊บ เออมันไปแล้วนะ
เวลาให้มันหน่อยอ่ะมันไม่ถึง
<laughs> มันไม่ถึงเหรอ มันเข้าป่าไปแล้วมันไล่ไม่ได้ลูก
พ่อจะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวอุโมงค์ไงลูก
เดี๋ยวโอมาไปกัน
ไปกันเลยใช่ไหมเออย่าเอาอะไรไหม
หนู อยากไปอ่ะ
หนูอยากไปเหรอหนูอยากไปก็ขึ้นรถลูก
โอมองอยู่ไหนอ่ะ
อุโมงค์อยู่สี